สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง THORChain นะครับ หรือว่าเหรียญ Rune RUNE นะว่ามันคืออะไรนะครับ โดย Rune เนี่ยก็สร้างมาเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถทำการแลกเปลี่ยนเหรียญหรือว่า swap ข้าม chain ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องทำการ Wrapping ก่อนนะครับ ก็จากที่เคยทำคลิปอธิบาย WBTC ในคลิปผ่านมานะก็น่าจะพอเข้าใจในรูปแบบการทำ Wrapping นะครับ โดยจากปกติเนี่ยในการทำการซื้อขายเนี่ยก็จะทำการแลกเปลี่ยนกับ BTC หรือว่า Ethereum นะครับ แต่ว่า THORChain เนี่ยจะทำให้เราสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญกันได้ตรงๆเลยนะ โดยเหรียญ Rune เนี่ยก็จัดว่าเป็น Native Token ประจำ THORChain นะครับ แล้วก็ใช้เป็นสกุลเงินหลักประจำ chain ด้วยนะครับ ตัว THORChain เนี่ยก็จะถือว่าเป็น Decentralized Project นะครับ โดย Business Model เนี่ยก็จะมีการจัดแบ่งค่าธรรมเนียมทั้งหมดเนี่ยคืนให้กับผู้ใช้งานนะครับ ซึ่งจะไม่มีการแบ่งรายได้คืนแก่ทางทีมงาน ส่วนค่าธรรมเนียมจากการ swap เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะแบ่งให้กับผู้ใช้งานที่เข้ามาเพิ่มสภาพคล่องในระบบนะครับ แล้วก็ในขณะที่ส่วนของค่าธรรมเนียมเนี่ยจะในระบบเนี่ยจะถูกทำการ burn ทิ้ง และท้ายที่สุดเนี่ยตัว Block Reward เนี่ยจะถูกแบ่งให้กับผู้ตรวจสอบธุรกรรมนะครับ โดย THORChain เนี่ยก็ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาการทำงานในรูปแบบของ Cross Chain ครับ ซึ่งมีจุดประสงค์หลักก็คือการทำให้การแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างสะดวกแล้วก็ราบรื่นมากขึ้นนะครับ THORChain เนี่ยก็จะเป็นเครือข่าย Tendermint นะครับ ซึ่งเป็น tool ที่ช่วยในทำให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถ ข้ามขั้นตอนเบื้องต้นในการพัฒนาบล็อกเชนไปสู่การพัฒนาบล็อกเชนแล้วก็แอปในระดับสูงได้เลยนะครับ แล้วก็ THORChain เนี่ยก็ใช้งานในระบบของ POS นะ หรือว่าตัว Proof of Stake นะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับก็คือตัว THORChain เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลของทีมงานพัฒนานอกเหนือจากข้อมูลบน GitHub ID นะครับที่มันไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับ มันก็เลยมีความเสี่ยงในเรื่องความปลอดภัยของโปรเจกต์นะครับ เนื่องจากโปรเจกต์ Crypto ส่วนมากเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยทีมพัฒนานะครับเพื่อความโปร่งใสแต่ว่า ของ Thor เนี่ยไม่บอกนะครับ แล้วก็ส่วน White Hat Hacker เนี่ยก็ได้มีการค้นพบปัญหาบั๊กภายใน THORChain นะครับ โดยไอ้ปัญหาบั๊กนี้เนี่ยก็จะทำให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถทำการดึงข้อมูลของสินทรัพย์ประเภท ERC 777 ได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็กำลังมีการแก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้อยู่นะ ก็เป็นเหรียญที่ เข้ามาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของ Cross Chain นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ ชอบเหรียญโปรเจกต์นี้ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม